เนี่ยอ้วนกลับมาแล้ว
ค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้าง
แสม
ฮะ
ชนะเลิศพรุ่งนี้ไปรับถ้วย
กีฬากลุ่มนะบ่ โอ้
ขัดขาเลยเนี่ย
โอ้ยอย่าประมาทแองนะนี่เนาะเออเล็กพี่ขี้หนูได้นี่เนาะ
พลอยตัวตึงนะ
พลอยตัวตึง
เพราะพลอยเพราะว่าพลอยเป็นตัวชูด
โอ้นึกว่าพยาธิตัวตื่น <laughs> โอ้พลอยตัวตึงว่าสั้นเนอะกลับมาพร้อมแชมป์
พรุ่งนี้ก็ไปรับถ้วยได้
บ่รับถ้วยรางวัล
แต่ไม่รู้ครูจะให้ไปกี่คน
โอ้ก็ให้ตัวแทนไปแหละใครไปก็ได้
น่าจะไปสองคน
อืม โอ้ ได้รับแชมป์ ฮะ
ชนะ
<laughs> ชนะ ได้แชมป์ว่ายังว่าเล็กพี่ขี้หนูว่ายังวะ อัน
ได้สามแข่งสามเซตรอบแรกแข่งกับบ้านเอิม บ้านน้องหมู
บ้านอะไร น้องหมู
บ้านที่สองเอ้ยไม่ใช่ เออ บ้านแรกแข่งกับบ้านเอิมแก้งนาง
อืม
บ้านสองแข่งกับบ้านน้องหมู
อืม
บ้านที่สามแข่งกับบ้านน้องคอง
เอาน้องหมูก็มาแข่งที่นี่เหรอเขาไม่ได้เข้าไปแข่งที่โรงหลวงเหรอ เพราะว่าวันนี้แม่ไปเยี่ยมยายอุ่นก็เห็นเขาแข่งกีฬากันอยู่นะ บ้านเลยนะบ้านบ้านเป็ดหรือบ้านอะไรนี่แหละเห็นเขาแข่งกันอยู่
ไม่รู้
อืมเห็นเขาเต้นเชียร์ลีดเดอร์อะไรกันอยู่น่ะ แข่งเชียร์ลีดเดอร์ โอ้ <laughs> อันนี้เล็กพี่กี้หนูปวดขาเลยบ่โอ้ย
ขัดขาเลยเนี่ย
<laughs> เออ แองไม่ธรรมดาเฮ้ย <laughs> ครูบอกว่าไงนะ
ฮะ
เอ่อ ตัวเล็กไม่ใช่อุปสรรคบอกครูวันนี้บ่
ใช่ตัวเล็กไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหาเออ
มีคนตัวเล็กก็พออีก
แม่นบ่เออ
พอยืนนะเขาอยู่ประมาณนี้พอเลย
แม่นบ่นี่ถ้าคนตัวน้อยก็พออีติ
ใช่ ได้
เอ้ย คนตัวน้อยก็พออีตั้งฮะ อืมอ่ะ
จอดไม่ได้ จอดไม่ได้ตอนแรกคิดว่าครูจะไม่จอดให้แล้วแต่สงสัยเพื่อนบอกเออ
เออเขาเพื่อนก็ร้องลั่นอยู่เด้กายแล้วกายแล้ว <laughs> กายแล้วกายแล้วหมูนะ
หัวจนสุด
<laughs> เลยบ้านแล้วเลยบ้านแล้ว
หัวจนสุดทาง
<laughs> โอ้
ผมก็จะหลุดหมดเลย ผมหลุดหมดแล้ว
แข่งสามเซต อืมทีแรก ทีแรก เอ่อพูดง่ายๆก็แข่งกันสามบ้านบ่
ก็ใช่ก็รอบแรกก็แข่งเป็นคู่ใครคู่มันแล้วทีนี้ก็มาแข่งกับคนที่ชนะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็ แข่งกับคนที่ชนะเสร็จแล้วก็ไปแข่งกับ ชิง
คือแชมป์กับแชมป์มา
ดวลกัน
มาดวลกัน คือทีมนี้อ่ะสมมติว่าบ้านอ่าซันแวะแข่งกับปักช่องแล้ว
อืม
ทีมไหนชนะ
ก็ได้ไปแข่งต่อ
เออแล้วทีนี้กกตูมกับขัวสูงประมาณนี้แข่งกันแล้วก็เอาทีมที่ชนะมาแข่งกัน
ใช่ แล้วกกตูมชนะแล้ววันนี้ก็ไปแข่งด้วยกันกับเอิมอะไรนะ แกงนาง
อันนี้อันนี้มันเป็นกีฬาเครือข่ายบอกกีฬา
ใช่ถ้าสมมติแข่งกันเสร็จถ้าใครชนะก็ไปต่ออีกเพราะมันมีหลายคู่แล้วก็ต่อครั้งสุดท้ายก็เสร็จแล้วก็ได้รับถ้วยนั่นไงมะนาว
อืม โอ้บ้านมะนาวก็ไปแข่งด้วยบอก
ไป
โอ้มีบ้านอะไรมั่งไปแข่งเหรอลูก กีฬากลุ่มตั้งแต่ฝั่งแดงมาเปล่า ก็น้องมูแล้วเนาะ
ใช่ ฝั่งแดงหนองหมู บ้าน เอิ่ม บ้านอะไรอะ บ้านสันแว้บ้านเก่งนาง แล้วก็บ้านตับเปิด แล้วก็อะไรอีกนะตชด
พูดง่ายๆก็คือทั้งตำบลกกตูม
น่าจะใช่
แล้วก็มีตำบลฝั่งแดงอ๋อ
ฝั่งแดง
มามาร่วมแข่งก็คือตำบลฝั่งแดงแล้วก็ตำบลกกตูม
ใช่
อืมเพราะว่าแม่ไปดูแม่ผ่านไปแล้วเห็นอ่าที่ที่บ้านเป็ดนะเขาก็กำลัง
หนูเห็นอยู่ตอนหนูไปกับพอสติงอะหนูเห็นเขาตั้งป้ายอยู่
แข่งเชียร์ลีดเดอร์กัน อืม แม่นนั่นแหละค่ะช่วงนี้เป็นช่วงแข่งกีฬากลุ่มเนาะ กีฬาคือข่ายนะ แต่ถ้าเป็นกีฬาสีก็ต่างหากใช่ไหม
ใช่กีฬาสีก็แข่งอยู่โรงเรียนเรา
อ๋อเฉพาะกีฬาสีนี่
แค่แค่คนในโรงเรียน
แข่งเฉพาะอ่าโรงเรียน
แค่คนในโรงเรียน
ของเราแค่แบ่งสีแค่นั้นอืม
ใช่
อืมเอาไปอาบน้ำพักผ่อน
แต่เขาก็ ยังไม่อยากพักขอจะนอนเล่นก่อนโอ๊ยเหนื่อยมากเลยเกือบเป็นลมเลย
หน้าดำหน้าแดง โอ้พ่อเกือบเป็นลมมาซ่านลูกสาวหลาเจ้านะ
แต่พลอยสู้ไงพลอยพลอยไม่เปลี่ยนตัวพลอยเข้าไปเพราะว่าพลอยรู้ว่าถ้าพลอยเปลี่ยนตัวทีมมันจะไม่ work เหมือนเดิมเพราะว่าเราประชุมกันแล้วถ้ามีคนใหม่เข้ามามันก็จะไม่
เนาะ
work
โอ้ตัวเด่นเลยบอกไม่ได้เปลี่ยนเลยโอ้โห
ไม่ไม่เปลี่ยนสักครั้งเลย
ติดเลยอ่ะ
ลูกสาวหลาว่าจะแทน
ฮะ
ติดเลย
ไม่แชร์บอล สมกับที่ไปซ้อม
พ่อเคยพ่อรู้จักไหมแชร์บอลอ่ะ
บ่
พ่อไม่รู้จักแชร์บอล <laughs> โอ้ย
เลย จำโยนนะวะ
ฮะ
จำโยนจงโมงนะ
จับชุดจับชุดนะบอก
ก็หยัดเขาก็โยนเธอเดียวแล้วก็ไปโยนเฮาเฮากระตา
ลูกแดงๆนั่นใช่ไหม
ก็ตายจะโยนไง
ใช่ส้มๆอ่ะ
เออส้มๆพ่อพ่อไม่รู้จัก
สมกับที่ไปซ้อม
โอ้สมมติที่ไปซ้อมมาสั้น
ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ชนะหนองคองเพราะว่าหนูเห็นเขาเล่นอ่ะ คุณครูก็บอกว่าเขาเล่นเป็นตำแหน่งแล้วเขาก็เล่นเออเขาจะอยู่เป็นจุดเป็นจุดเขาก็โยนไปแล้วก็จะมีคนรอชุดก็เขาก็จะเข้าง่าย
อืม ทีมอื่นก็ตัวเล็กมันพลอยไหม
แต่ ก็เป็นบางทีมแต่บางทีมก็สูง
อืม
มันก็มีอยู่ประมาณสะสองสองโรงเรียนที่มีคนตัวเล็กกว่าพลอยมันมีโรงเรียนหนึ่งก็ไม่ตัวเล็ก ก็โรงเรียนหนองคองนั่นแหละ
อืม อืมอืมอืมอ่ะโอเคโอเคพรุ่งนี้ก็ไปรับถ้วย
ใช่เราดูครูจะให้ไปกี่คนขอให้ให้ได้ไปสักสามคนเพราะว่าพลอยก็อยากไป
อืม บอก
โอ้ยมันเรื่อง
ตอนแรกก็ว่าตอนแรกก็พลอยว่าจะพลอยจะไปรับแต่ว่ามีเพื่อนอีกคนขอ แล้วก็เลยคิดว่าเขาจะให้วันนี้ไงพลอยก็เลยเออแล้วค่อยมาถ่ายรูปทีหลัง
อืม
แต่ถ้าไม่ถ่ายอยู่นั่นมันไม่ได้ feel มันจะดูเหมือนไม่ชนะ
ที่จริงมันน่าจะอันรับถ้วยที่วันนี้เลยเนาะ
เขาน่าจะตอนเย็นแล้วเขาก็น่าจะให้เลยแต่เขาพัดไม่ให้ไม่เขามันจะมีคู่ที่ ชิงพรุ่งนี้ด้วยไงแต่พวกหนู้อะเขาขอชิงก่อนเพราะว่าเขาพัดอยู่ไกลไง
โอ เอาแล้วไม่ได้ชิงกับกับกับทีมที่ยังชิงกันอยู่เหรอไม่ได้ชิงอีกเหรอพลอยน่ะ
ก็หมดแล้ว
อ๋อ
ของประถมของมัธยมก็หมดแล้วพี่เขาน่าจะได้ที่สาม
อืมแล้วจะแข่งกันอีกพรุ่งนี้คือทีมอะไร
พวกพวกหนูไม่ได้แข่งก็มีอันอื่นมีกีฬาอื่นที่เขาแข่งยังไม่จบไงแม่
ประถมหรือว่ามัธยม อืม
ของพวกพลอยอะเขาตอนแรกพวกพลอยก็รอชิงพรุ่งนี้แต่ว่าเขาพัดขอว่า
อืม
อัน
อืม
หนองคองอยาก ไอ ชิงวันนี้เพราะว่าเขาอยู่ไกล
อ๋อ
ไปเดินไปมาไปเดินทางลำบากใช่
ไปกลับอืมไปไปกลับมันไกล โอ้
เขาก็เลยขอตอนแรกพวกพลอยก็ท้อใจเพราะว่าพลอยเหนื่อยมากงานแข่ง เสร็จรอบสอง เพื่อนหนูตายอยู่เนี่ย เป็นนางงามพร้อมตื่นแต่
อืม หึ
เที่ยงคืนพู
เอ้ยว่ายังมาเป็นนางงาม
แล้วก็เป็นปลายไงครูปลายอ้อแอ
ใคร พลอยเหรอ
อ้อแอ
ออย
อ้อแอ
โอ้
กับออยแล้วก็เกตแต่อันนั้นเขาไม่ค่อยได้ลงไงเขาจะเอาไว้เปลี่ยนตัว
อืม
แต่แทบจะไม่ได้เปลี่ยนเขาก็พอพลอยออกมาเขาก็เอาน้ำอะไรมา
อืม
ให้อายาดมมา
อืม
เป็นลมแล้วบัดนี้นะ
นะพลอยไม่เป็นแต่ว่ามันเหมือนจะเป็นมันอยู่ดี แล้วก็เจ็บเจ็บท้องด้วยเพราะรอบแรกก็ยังไม่ได้กินข้าวว่าช่วงบอยคู่สามที่จะได้แข่งแล้วทีนี้เขาถึงตาบอกว่าตอนนั้นมันก็เที่ยง
มันเหมือนจะเป็น
กว่าๆแล้วก็เลย <coughs> ว่าจะกินข้าวแต่เขาผัดกรรมการไปเปลี่ยนกันกินข้าวนะเขาก็เลยมาก็เลยไม่ได้กินข้าว
อืม เอา <laughs> นักกีฬาไม่กินข้าว
ก็ชนะ ใช่เจ็บท้องคือแล้วพอนี้ก็แข่งรอบนั้นเสร็จก็กินข้าวแล้วก็แข่งรอบใหม่
ว่าเนี่ย
ฮ้อนอยู่บ่เลย
แล้วก็รอบใหม่ก็พักนิดเดียวแล้วก็แข่ง
อืม
ฮ้อนอยู่เลยบ่
รอบต่อไป
ฮ้อนอยู่ได้เลย
เหนื่อย ตรงนี้
เจ็บหน้าขาเหรอ
ตรง
น่าจะเป็นหน้าขา
เหมือนมันนูนขึ้นไม่สามวันด้วย
อืม มันปวดไงกล้ามเนื้อไง